พี่อู๋ครับ ถ้าผมสั่งทำสัปทนแล้วผมมาเอาผ้าไปให้พี่อู๋ทำได้ไหมคะ พอดีผมจัดธีมงานเป็นสีเขียว การ์ดที่ผมพิมพ์เนี่ยก็เป็นสีเขียวขี้เป็ด อันนี้พี่อู๋อ่านตามที่เขาพิมพ์บอกนะคะ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะ ว่าบางทีพิมพ์เนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันบ้างนิดหน่อย สุดท้ายพี่อู๋ขอโทรคุยค่ะ เพราะถ้าเป็นงานสั่งทำเนี่ยการคุยกันจะได้รายละเอียดที่ชัดเจนมากกว่าพิมพ์ค่ะ น้องๆไม่ต้องเกรงใจนะคะ เวลาสั่งงานสั่งได้เต็มที่เลย ยิ่งบอกรายละเอียดความต้องการของสัปทนเนี่ยชัดเจน งานออกมาเนี่ยก็จะได้ตรงกับความต้องการของน้องๆมากขึ้นนะคะสำหรับเรื่องอื่นเนี่ยอาจจะมีเกรงใจกันได้นะคะ แต่สำหรับการสั่งเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องเกรงใจค่ะ ขอแบบตรงชัดทุกประเด็นโอเคไหมคะ อ้าวพี่อูเริ่มออกนอกเรื่องไปใหญ่ละ กลับมาต่อเรื่องเดิมกันค่ะ ด้วยความที่น้องเนี่ยเขากลัวว่าสีของสัปทนเนี่ยจะไม่ตรงกับธีมงานของเขานะคะ น้องเขาก็เลยขอซื้อผ้ามาให้พี่อูทำ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้เห็นเฉดสีผ้าเนี่ยเป็นสีจริง ซึ่งผลงานตอนท้ายเนี่ยก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยละค่ะ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ คอมเมนต์มาได้นะ